สวัสดีค่ะ วันนี้แวะมาดูโครงสร้างโกดังคลองขุดแพรกษาของลูกค้าที่จองไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ เรามาดูโครงสร้างภายในกันค่ะ พื้นที่ตรงนี้จะกว้างอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ลูกค้าจองพื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร วัสดุมาพร้อมเตรียมประกอบแล้วนะคะ คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จไม่เกินสิ้นเดือนนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจเช่าโกดังสำเร็จรูปของเรานะคะ ยังมีเหลือพื้นที่ว่างอีก สี่ร้อยยี่สิบ ตารางเมตรนะคะ ทางเข้าเรากำลังปรับพื้นที่ให้ค่ะ ประตูจะอยู่ด้านในสุด ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ปรับสำหรับเข้าด้านในนะคะ ตรงนี้จะเป็นโครงสร้างกั้นให้นะคะ ของลูกค้าตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร จะเหลืออยู่ประตูเลื่อนกับมาประตูนิรภัยแล้วก็เก็บพวกเกล็ดระบายอากาศนิดหน่อยนะคะคาดว่าสิ้นเดือนหน้าจะเสร็จค่ะ เพราะว่าวัสดุมันมีพร้อมสำหรับในการประกอบแล้วค่ะ โครงสร้างของเราหลักๆจะอยู่ที่วัสดุ ถ้าวัสดุเตรียมพร้อมเอ่อขึ้นหน้างานเมื่อไหร่ โครงสร้างเราก็จะแล้วเสร็จได้ไวค่ะ ถ้าใครสนใจเช่าพื้นที่ที่เหลือก็ติดต่อได้นะคะ ศูนย์ หก สอง แปด สาม เจ็ด สี่ เก้า เก้า สี่ ค่ะ
When I wake up, I feel cozy.